ฉีเจ้าระดืนหนูจืนพามาบุกเบื้องหลังกองละครบู๊สุดมันอย่างเรื่องโอมพระยาไฟ ซึ่งเรื่องนี้นางเอกของเราแจมมี่ ปาณิชดาบู๊ฉ่ำไม่แพ้พระเอกบิว ณัฐพลเลยถึงแม้เบื้องหลังตอนถ่ายทำแจมมี่จะดูเก้ๆกังๆไปนิดด้วยความเป็นผู้หญิงตัวเล็กที่ต้องไปสู้กับแก๊งผู้ชายแต่พอละครออกมาปุ๊บหนุ่มบิวเลยอดแซวไม่ได้แจมมี่บู๊เก่งมากจะเป็นยังไงไปฟังกันจ้า
เห็นพี่แจมบูโอ้โหอย่างเท่อะโอ้โหต้องเข้าแล้วล่ะ บูทีแขนจะหักที
เห็นมีอยู่ฉากหนึ่งคือเห็นมือเราชัดมากอะแล้วไปต่อยแล้วคือคนร้ายคือตัวใหญ่มากแล้วแล้วมืออะแค่นิดเดียวแล้วคนร้ายกระเด็นแบบบอ
<laughs> มีเวทมนต์ไงมีอาคม
อ๋อ อ๋อ มีนิดหน่อยนิดหน่อยแค่คาถาแบบว่าเหมือนเขาทำให้เราเหมือนสตาร์ฟหยุดนิ่งอะแล้วเราก็แบบท่องคาถาให้เราแบบขยับได้เออแค่นั้นเพราะว่าตอนที่เราถ่ายอะมัน
มีนิดหน่อย อื ม
มันรู้สึกว่ามันไม่ได้อะมันไม่ได้อะเพราะว่าด้วยความ
ตอนถ่ายอะทุลักทุเล
ใช่มันทุลักทุเลมากแล้วด้วยความเราตัวเล็กด้วยแล้วก็ท่าทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอภาพออกมาเอ้ยได้อยู่
เฮ้ เขามีผมชอบท่านั้นมากเลยที่เตะเขาเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้เขายังอย่างนี้กันอยู่ ยังเออคอคอยังไม่กลับมาเหมือนเดิมเลย เราเล่นเราเล่น
แซวกันเก่งจริงๆเลยนะคะเนี่ยคู่เนี้ยนอกจอก็จะเฮฮากันตลอดแบบนี้แต่ในละครบู๊ดุเดือดกับศึกการตามหาหลวงพ่อพระยาไฟใครจะได้ครอบครองรอชมกันต่อในละครโอมพระยาไฟเย็นวันพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ส่วนช่วงหน้ามาดูความซนเอ้ยความน่ารักของพระนางจากละครฟ้าพยับเข้ม หัสวีร์และเหม่เหม ธัญญวีร์กันค่ะ กลับมาช่วงนี้หนูจุนมีความสนุกของละครที่ใกล้จะลงจอให้ได้ชมกันแล้วกับเรื่องฟ้าพยับเห็น teaser ออกไปแล้วโสดซึ้งอยู่นะคะกับสามนักแสดงนำของเรื่องทั้งเข้ม หัสวีร์ออฟชนะพลและเหม่เหม ธัญญวีร์ที่มาปะทะเชื่อเฉือนกันในละครเข้มข้นกันสุดๆตัดภาพมาที่เบื้องหลังในกองมีตัวตึงอย่างหนุ่มเข้มทั้งทีกองนี้ไม่มีเงียบแน่นอนเป็นตัวป่วนตัวสร้างสีสันและยิ่งมาเจอกับสาวเหม่เหมถึงแม้จะร่วมงานกันเรื่องแรกแต่เคมีความซนเอ้ยความน่ารักเข้ากันได้ดีมากเรียกว่าวันไหนที่มีทั้งเข้มทั้งเหม่เหมที่กองสนุกแน่ค่ะ
จูนให้ก่อน ง่วง ง่วงเมื่อคืนนอนเมื่อคืนตื่นสัมภาษณ์มาหลังนะ ไปใส่เสื้อผ้าให้เสร็จก่อน เอาใหม่ทั้งหมดห้าสี่
ไม่เราต้องทำอย่างนี้พี่พี่เข้มทำอย่างนี้พี่เข้มบีบก่อนบีบก่อน บีบแรงๆอย่างนี้แล้วมันจะเป็นเสียงอย่างนี้ มันต้องแรงกว่านี้นะทำให้ดู
หนูจืนอยากจะถามว่าเข้มเหม่เหมจะเลิกเล่นกี่โมง เข้ากันได้ดีจริงๆ ยังไงก็รอชมความสนุกแบบจัดเต็มในละครฟ้าพยับ เริ่มตอนแรกจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.